ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับครูออยนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ by ครูออย phakhamon ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยนะคะใบกิจกรรมที่ 1.1 นะคะ วิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ซึ่งในใบกิจกรรมนี้นะคะมีชื่อว่าเปรียบเทียบความเหมือนค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบในบทที่ 1 นะคะ วันนี้นะคะเราก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูสิคะว่าระหว่างโป้งนะคะกับโดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับนะคะ มีความเหมือนตรงไหนบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะคำชี้แจงค่ะบอกว่าให้นักเรียนนะคะระบายสีดอกไม้ค่ะที่โป้งกับอากาศยานไร้คนขับมีความสามารถเหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะดูอย่างเดียวก็คือดูที่ความเหมือนกันนั่นเองค่ะ เราก็มาดูที่ดอกไม้ดอกแรกกันเลยค่ะนักเรียน ดูดอกไม้ดอกแรกกันก่อนนะคะ ดอกไม้ดอกแรกนะคะ บอกว่าหายใจได้ ดูดอกนี้นะ หายใจได้ โป้งหายใจได้ไหมคะ โป้งหายใจได้ค่ะ แต่โดรนหายใจได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นดอกนี้เราก็ไม่ต้องระบายค่ะ เพราะมันเป็นความต่างนั่นเอง เรามาดูดอกที่2กันค่ะ ดอกที่2คือดอกนี้นะคะ ดอกที่2มองเห็นได้ เราก็ไปเปรียบเทียบเลยค่ะว่าโป้งมองเห็นได้ไหม โป้งมองเห็นได้ค่ะ เพราะว่าโป้งมีตา แล้วโดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับนะคะ มองเห็นไหม มองเห็นเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่า โดรนเนี่ยมีกล้องนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้นักเรียนก็ระบายสีได้เลย ครูระบายเลย ครูระบายสีฟ้านะคะ นี่คือสิ่งที่เหมือนกันของโป้งนะคะ แล้วก็อากาศยานไร้คนขับค่ะ แล้วก็ระบายสีดอกนี้ไปเลย ต่อไปนะคะ เราก็ไปดูดอกที่3กันบ้างค่ะนักเรียน เราก็มาดูดอกที่3ดอกนี้นะคะ ดอกที่3บอกว่าเดินได้ เราก็มาเปรียบเทียบอีกค่ะ โป้งเดินได้ไหม โป้งเดินได้ค่ะ แล้วโดรนเดินได้ไหมคะ โดรนเดินไม่ได้ค่ะ แต่โดรนบินได้นะคะ เพราะว่าเขามีใบพัดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นดอกนี้ก็ไม่ต้องระบายค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็มาดูดอกที่4กันบ้างค่ะ ดอกที่4ค่ะ พูดได้ เราก็มาดูเปรียบเทียบกันเลยค่ะ โป้งพูดได้ไหม โป้งพูดได้ค่ะ เพราะว่าโป้งมีปากนั่นเอง แล้วโดรนล่ะคะ โดรนพูดได้ไหม โดรนพูดไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นดอกนี้เราก็ไม่ต้องระบาย มาถึงดอกสุดท้ายค่ะ ดอกสุดท้ายบินได้ เราก็มาเปรียบเทียบอีกค่ะ โป้งบินได้ไหม โป้งบินไม่ได้นะคะ เพราะว่าโป้งเป็นคนนะคะ ต่อไปโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับบินได้ไหมคะ บินได้ค่ะ เพราะว่าโดรนมีใบพัดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในข้อนี้นะคะ เราก็ระบายสีแค่ดอกที่มองเห็นได้ดอกเดียวเท่านั้นเองค่ะ จากกิจกรรมนี้นะคะก็ให้นักเรียนนะคะรู้จักเปรียบเทียบนะคะสิ่งที่มีความเหมือนกันของสิ่งของสองอย่างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็ขอขอบคุณนะคะสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะที่ได้ให้กิจกรรมดีๆแบบนี้มาสอนสำหรับนักเรียนค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ